สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมค่ะ วันศุกร์ที่ 26 เมษายน พศ 2567 ช่วงนี้อากาศร้อนแม่ๆทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะซอแอนก็ได้โพสต์ ขอโทษขออภัยนะคะ เสียงอาจจะไม่เต็มที่เสียงแหบ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากๆ อากาศในรถก็เย็นนอนระหว่างทาง คือพักผ่อนไม่เต็มที่ ซอบอกว่าเสียงอาจจะไม่เต็มที่นะคะ เสียงแหบมาก อากาศข้างนอกร้อน ข้างในรถเย็น นอนระหว่างทางด้วย ตื่นมาก็รู้สึกเสียงเปลี่ยนไป ตั้งแต่ไปเหนือบวกกับไมค์ร้องเพลงพังด้วย สู้เท่านั้นอรดี แฮชแท็กผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะคะ ค่ะซอแอนก็ได้ชี้แจงนะคะ เสียงอาจไม่เต็มร้อย แต่ซอแอนก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนค่ะ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะคะ เดี๋ยวอยู่ในห้องแอร์ เดี๋ยวออกมาก็เจออากาศร้อน ก็ต้องให้กำลังใจสู้ต่อไปค่ะ เมื่อวานซอแอนมีคิวงานมางานคอนเสิร์ตวันแรงงานแห่งชาติ หลังจากจบงานซอแอนก็ได้โพสต์ขอบคุณ ขอบพระคุณเจ้าภาพงานคอนเสิร์ตวันแรงงานแห่งชาติที่ให้โอกาสแอนอรดีและทีมงานอรดีแบนด์ ได้มามอบความสุขให้กับพี่น้องชาวปทุมธานี ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณรางวัลน้ำใจหน้าเวที ขอบคุณที่มาม่วนนำกันเด้อจ้า แล้วก็ใส่อีโมจิ love ๆให้หนึ่งดวง #แอนอรดี #อรดีแบนด์ ฝากเป็นกำลังใจให้ซอแอนกันต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้แอนก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอนอรดี ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ